นี่แหละครับที่เขาบอกว่ากินข้าวผู้เดียวบ่แซ่บครับต้องกินหลายๆคนนะครับ หยังก็แบ่งปันกันนะครับผมวิถีชีวิตของคนใช้แรงงานนะครับ วันหยุดก็รวมตัวกันกินข้าวกันนะครับผม บ่มีหยังหลายครับวันนี้สวัสดีครับเจอกันวันหยุดนะครับผมใครที่กำลังเบิ่งอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานำด้วยครับวันนี้นะครับพวกเรามีนำเสนอเมนูพิเศษนะครับผมนี่ก็เชฟคนเก่าคนเดิมนะครับเชฟจากแดนเมืองเหนือนะครับวันนี้น้องมันก็มายำไก่บ้านให้กินนะครับผมวันนี้ง่ายๆครับน้องมันก็จะต้มไก่ให้สุกนะครับแล้วก็นำมาฉีกแบบนี้นะครับผมฉีกเป็นตอนนะครับจะไม่ใช้มีดนะครับจะได้เป็นตอนประมาณนี้นะครับทุกคน
มานั่นมานั่น
หลังจากนั้นก็เติมน้ำต้มไก่นะครับที่เราต้มสุกแล้วนะครับมาปรุงรสด้วยพริกผงนะครับแล้วก็เติมด้วยพริกลาบนะครับผงชูรสเกลือน้ำปลานะครับเติมเข้าไปครับทุกคน
4 ทุ่ม
นะครับแล้วก็ สิ่งที่พลาดไม่ได้ก็สำหรับยำไก่นะครับ ก็จะเป็นผักแพรวนะครับทุกคนผักแพรวต้นหอมผักชีนะครับ ผักชีสดๆครับแล้วก็ใบมะกรูดนะครับแล้วก็ที่พลาดไม่ได้นะครับต้องใส่นะครับมันจะเป็นตำกระเทียมนะครับใส่กับมะแขวนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ผักเข้าไปครับทุกคน
ซั่วไก่ส้มตำทะเล
ใส่ผักเข้าไปให้หมดเลยนะครับผมไปครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผมง่ายๆครับวันนี้เมนูง่ายๆครับ
ได้น้ำบอยซั่วไก่
เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม
ปลาร้าไม่ใส่เดี๋ยว ตัวเอง
ชิมก็
ก่อน
อ่ะเอาช้อนนี่ชิมเดี๋ยวไปตักไปนะ
ไป โอ้ตี 5แล้วบ่นี่
เบิ่งหมดก็เสียเบิ่งหมดก็เสีย
อันนี้เป็น สูตรเชียงราย
นี่สูตรอีสาน อันนี้ original เชียงรายเอาสูตร original
อื ม
เก็บเน่า
อืม
วันนี้ไก่ไม่ไหม้นะครับวันนี้แก้มือเป็นซั่วไก่
ไม่ แค่ ช็อตนี่ครับ อุตส่าห์ให้กินก่อนนี่นี่
มาแล้ว
ให้กินก่อนนี่นี่
ดักไก่บ่
ว้ายตูดมันนี่
บ่แม่นว่าผู้ชายกินก่อนเขาบ่กล้ากินของมึง
บ่ ช็อตเด็ดครับ
เขาฮู้ว่ามึงมัก
อืม
เขาเลยว่าให้มึง
หวงมักดา
แม่น